ลูกค้าครับเนี่ยเฮียออกตู้ rack ใหม่นะ สดสดร้อนๆเลยเพิ่งพ่นสีเสร็จเมื่อวานนี้เองนะ รุ่น หก ยู ฮะลูกค้า เฮียกัดนะกัดกัดเป็นโลโก้ของเฮียเลยนะนากาชิ ติดติดโลโก้ให้ด้วยนะเป็นนากาชิเป็นหูเหล็กนะเอ่ออันนี้เป็นหูเหล็กนะลูกค้า ขอบนี่ก็มุมนี่มุมมุมฉากนะเป็นมุมเป็นมุมเหล็กนะมุมเหล็กชุบซิงค์นะ ก็อันนี้เป็นขาตั้งนะขาตั้งขาตั้งนี่ซ้อนกันได้นะลูกค้า ซ้อนกันได้นะอันนี้ก็เป็นรอยหน่อยไม่เป็นไรลากมาอันนี้เป็นขาเหล็กนะขาเหล็ก ส่วนส่วนไม้นี่เฮียต้อยใช้ไม้ตาภูเขาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะใช้ไม้ตาภูเขาสิบห้ามิลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ข้างหน้าก็เป็นรางสไลด์ฮะรางสไลด์ลูกค้าจะเลื่อนได้เลยฮะ ติด power and ติดปีติดไม้นะยึดไปเลยฮะน็อตยึดนะไขควงยึดยึดยึดเป็นรางสไลด์เลยนะ รางสไลด์นี่เป็นมันเป็นรางอลูมิเนียมนะลูกค้า ส่วนส่วนสีเนี่ยสีเฮียต้อยใช้สีโคทานะ เจ บี พี นะเป็นก็เหมาะสำหรับกันกันน้ำกันฝนกันสารเคมีกันอย่างดีเลยฮะเฮียต้อยใช้สีอย่างดีเลยนะส่วนขาเนี่ยลูกค้าจะซ้อนได้เลยนะซ้อนไปเลยนะ ลูกค้าซ้อนเลยขาขาเหล็กเนี่ยขายึด ยึดไปเลยนะลูกค้าลูกค้าซ้อนได้หลายๆใบเลยนะเนี่ยล็อกเลยมันพอซ้อนไปมันก็ล็อกเลยนะลูกค้า นะอย่างดีเลยนะลูกค้าเนี่ย ก็ข้างๆนี่ก็ เดี๋ยวโชว์อีกทีนะเป็นโลโก้นะลูกค้าโลโก้นากาชินะลูกค้าโลโก้นากาชิแถมยังติดป้ายนากาชิตัวนี้อีกอีกตัวหนึ่งด้วยเป็นเป็นหูเหล็กนะหูเหล็กอย่างดีเลยนะแข็งแรงหนาๆเดี๋ยวต้อยใช้อย่างดีเลยนะ อันนี้ก็เป็นรุ่น หก ยู นะ หก ยู ก็ หนึ่ง ยู ก็เท่ากับ สี่จุดห้า เซนนะนั่นลูกค้า ส่วนถัดมาก็เป็นรุ่นอันนี้รุ่นนี้เป็นรุ่น สิบ ยู นะลูกค้า สิบ ยู สีเฮียต้อยก็ใช้สีตัวเดียวกันนะสีโคทา เจ บี พี เหมือนกันนะเหมาะสำหรับ ตากฝนก็ได้ตากน้ำก็ได้ฮะทนน้ำทนฝนเคเคมงเคมีที่ทนได้หมดเลยอย่างดีเลยนะ ก็รางสไลด์ก็เหมือนกันถ้าเป็นรางอลูมิเนียมลูกค้าก็ยึด ยึด power ได้สองตัวสามตัวก็ยึดไปฮะลูกค้ายึดไปเลยฮะลูกค้าจะยึดตรงไหนก็ยึดไปเลยนะเป็นก็ไม่ไม่มีรอยนะก็ ไม้ไม้ไม้ก็ไม้ตัวเดียวกันฮะรุ่นสิบยูก็ไม้ตาภูเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะไม้ไม้สิบห้ามิลนะไม้อัดสิบห้ามิลตาภูเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ส่วนส่วน ส่วนข้างๆเนี่ยเฮียต้อยก็กัดเหมือนกันนะ กัดเป็นโลโก้เหมือนกันเนี่ยเฮียต้อยซื้อเครื่องมากัดเองนะ กัดเป็นโลโก้นากาชินะเป็นแบรนด์นากาชิเลย มุมก็มุมมุมฉากเป็นเป็นเหล็กนะเหล็กชุบซิงค์นะแล้วก็ไอ้นี่ขาตั้งเหมือนกันนะขาตั้งก็ซ้อนได้เหมือนกันเป็นขาเหล็กนะลูกค้ายึดไปเลยฮะ ส่วนไอ้ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นรุ่นแรกที่ที่เฮียต้อยทำขึ้นมาใช้ ใช้ใช้เป็นรุ่นก่อนเป็นก็เป็นไม้อัดสิบห้ามิลเหมือนกันฮะไม้อัดสิบสิบห้ามิลตาภูเขาเหมือนกันนะแต่หูเนี่ยหูอันนี้เป็นรุ่นเก่าก็เป็นรุ่นเก่าใช้หูเจาะเอาใช้หูเจาะนะก็ใช้มือสอดเข้าไปมุมก็มุมก็เป็น เอ่อมุมเป็นพลาสติกนะอันนี้ก็เป็นรุ่น สิบ ยู ฮะลูกค้ารุ่น สิบ ยู ไม้อัดตราภูเขาเหมือนกันอันนี้เป็นรุ่นที่ถูกกว่านะลูกค้า ก็ อันนี้ก็เป็นอันนี้จะไม่มีรางสไลด์นะลูกค้าลูกค้าวาง power ไปเลยแล้วก็ยึด ยึดน็อต จุดเสียก็คือยึดแล้วก็ถ้ามายึดใหม่มันก็จะเป็นรอยแต่แต่รุ่นใหม่ที่เฮียต้อยทำขึ้นมานะ มันเป็นรางรางอลูมิเนียมรางอลูมิเนียม รางอลูมิเนียมนี่รางเฮียต้อยใช้อย่างหนาเลยนะเป็นอลูมิเนียมอย่างหนาเลยนะลูกค้าเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นแหวนพลาสติกนะเป็นแหวนพลาสติกนะการเวลายึดยึดเข้าไปแล้วเป็นรอยอ่ะลูกค้าเนี่ย ใช้ไขควงสี่เหลี่ยมยึดเข้าไปนะลูกค้า เฮียต้อยเน้นเรื่องสีอีกทีนะสีโคทา เจ บี พี นะก็สีเฮียต้อยนี่ ทนแดดทนฝนนะทนน้ำกันน้ำได้ก็รับประกันนะเฮียต้อยรับประกันนะเรื่องไอ้ไอ้เรื่องสีเนี่ยรับประกันเลยเพราะเฮียต้อยทำเองนะรับประกันเรื่องสีเลยนะสีใช้สีอย่างดีเลยโคทา เจ บี พี นะก็กันสารเคมงเคมีได้กันทุกได้ทุกอย่างฮะลูกค้าเน้นก็ไอ้เรื่องน้องเรื่องน้ำลูกค้ากันได้สบายเลยฮะ ลูกค้าครับไอเนี่ยมันเป็นรุ่นรุ่นเก่านะรุ่นเก่าที่ว่าเอ่อที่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 เฮียต้อยทำอยู่นะรุ่นเป็นรุ่นเก่าก็อันนี้ก็เป็นรุ่น สิบ ยู นะ สิบ ยู ตัวนี้ก็เป็นราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะลูกค้าราคาราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะก็เป็นหูธรรมดานะ พันหกร้อย นี่ลูกค้าไม่รวมค่าขนส่งค่าขนส่งลูกค้าต้องออกเองนะสองร้อยบาทเพราะว่าทางนี้เอ็กเพรสเนี่ย ทางนี้เอ็กเพรสเขาอย่าวัดขนาดฮะเขาอย่าใช้วัดขนาดอันเขาคิดสองร้อยบาทนะไปเก็บเงินปลายทางเลยนะลูกค้าเก็บเงินปลายทางฟรีเอ่อไม่รวมไม่รวมค่าขนส่งค่าขนส่งสองร้อยบาทนะ สิบ ยู สิบ ยู รุ่นใหม่นี่นะเป็นเอ่อที่ว่าเป็นเป็นหูเหล็กนะลูกค้า สิบ ยู รุ่นใหม่นี่นะ สิบ ยู รุ่นใหม่เนี่ย ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะลูกค้าค่าขนส่งสองร้อยบาทนะราคาตัวนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย ฮะ หก ยู นะลูกค้า หก ยู อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะแต่ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะสองร้อยบาทเพราะว่าทางนี้เอ็กเพรสเขาใช้วัดขนาดเอา